ครับก็ขอสวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับครับอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการจัด tier ท่านของเกม ไลน์ไอเดิลเรนเจอร์ กันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครไหนจะอยู่ tier ไหนกันบ้าง หรือว่าตัวละครในดวงใจของคุณจะอยู่ tier ไหน
Wow.
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวการจัด tier ในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นแบบว่าตามความคิดของผมเองนะครับ ไม่มีการจัด tier ตามความคิดของใคร <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าตัวละครนี้ควรจะอยู่ tier นี้ tier นี้อันนี้ผมไม่เถียง เพราะว่า ตามความคิดใครความคิดมันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะดูหลักๆก็คือว่าตัวละครไหนจะอยู่ tier ไหนนะครับ ก็คือดูจากคนจับมาเล่นในด้านของลีกสนามประลองเนาะอันนี้จะดูอันนี้เป็นหลักเลย แล้วก็ดูจากประสบการณ์ที่ว่าผมเคยเล่นมานะครับอาจจะว่าจะ ฟังแล้วดูแบบว่าดูเวอร์ไปหน่อย แต่ว่า ไอประสบการณ์ผมก็พอมีอยู่บ้าง <laughs> เพราะว่าผมก็เล่นเกมนี้มาตั้งแต่เปิดตัว แรกๆเลย โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามาทำการเริ่มจัด tier กันเลย เดี๋ยวขอมาตรงอัลบั้มก่อน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวการจัด tier ในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็จะ จัดเฉพาะ tier ตัวละคร SS เท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับทางด้านของตัวละคร S A B C D E F G อะไรทั้งนั้นนะครับ จะจัดแค่ว่า SS เท่านั้นเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวของ เอสคานอนะครับ เป็นธาตุไฟสายตีไกล แล้วก็เป็น collabo ใหม่ในเดือนนี้เนาะ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับ ตัวรองของเมลิโอดัสเนาะตัวของเมลิโอดัสก็จะเป็นตัวเอกของเรื่อง <laughs> ไม่ได้เป็นตัวเอกของ collabo ดีเนาะ แล้วก็เราจะดูเรื่องของทักษะ สุดท้ายของตัวละครนั้นๆนะครับ <laughs> ทักษะแรกทักษะที่2เราไม่ดูเราดูทั้งของ ulti หรือว่าทักษะที่3เนาะสำหรับทักษะของตัวของเอสคานอนะครับ ก็คือเมื่อพลังเวท อาทิตย์สาดแสงอัปเกรดถึงขั้นสุดแล้วก็จะมีการ ระเบิดพลังที่แท้จริง ลดความเสียหายที่ตนเองได้รับ 70% เพิ่มพลังโจมตี 100% เป็นเวลา 10 วินาทีกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็ยังไม่ถึงกับแบบว่าเวอร์วังอลังการขนาดนั้น ผมก็จัดให้อยู่ในของ tier S กันไปเลยนะครับ อยู่ใน tier D ไปเลยเนาะสำหรับตัวของ S คนอ ตัวต่อมานะครับ มาดูทั้งของ collabo ตัวที่2ตัวนี้ครับ เป็นธาตุน้ำ สายตีไกลนะครับ ก็คือตัวของเมลีโอดัสกันนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น ไอตัวเอกของ collabo นี้เนาะ สำหรับทักษะที่3ของตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อพลังชีวิตของเมลิโอดัส เหลือน้อยกว่า 30% จะกลายเป็นร่าง ไอ เทพอสูรนะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในร่างของเทพอสูรเนี่ยจะมีการโจมตี ทั้งหมดของเมลิโอดัสเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคมดาบนะครับ คมดาบเพลิงนรกกันเลยทีเดียว แล้วก็จะมีการสร้างความเสียหาย 150% และพลังชีวิตจะไม่ลดต่ำกว่า 1% เป็นเวลา 7 วินาทีก็คือจะเป็น ในทางด้านของร่างอมตะเนาะอมตะ 7 วิที่ผมเรียกกันนะ แล้วก็จะมีการ reset ผล buff ดีทั้งหมดที่ตนเองได้รับนะครับ ก็คือเมื่อกลายร่างเนาะต้องกลายร่างเป็นร่างของเทพอสูรก่อนก็คือเลือดต่ำกว่า1วิค่อยจะกลายร่างเป็นร่างของเทพอสูร ตัวนี้ก็จะจัดให้อยู่ในทางด้านของ tier SS กันไปเลยนะครับ ตัวของเมลิโอดัสอยู่ เกณฑ์ดีมากจัดไปครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านของ ตัวละครจากเดือนที่แล้วเนาะเดือนกุมภา เจมขนมหวานเป็นสาย ตีไกลนะครับธาตุไม้เดี๋ยวมาดูทักษะกันบ้างเนาะ สำหรับตัวนี้เป็นตัวรองก็จะมีทักษะที่ว่าไม่หวือหวาอะไรขนาดนั้นเนาะตัวรองจะแบบว่าซอฟๆลงมาหน่อย ตัวนี้ครับก็คือจะมีการเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง 50% เป็นเวลา 12 วินาที ทุกๆ 20 วิ <laughs> ขอโทษครับอาจจะมีการติดขัดเล็กน้อยเนาะ <laughs> ตัวนี้จัดให้อยู่ใน tier ของ อะไรล่ะ tier S ไหมหรือว่าจัดให้อยู่ใน tier อันไหนดีเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน <laughs> ลืม tier ตัวเองไปแล้วว่ามี tier อะไรกันบ้าง มาครับผมไปดูมาละตัวนี้จัดให้อยู่ tier A นะครับก็คือปานกลางเนาะจะ ขึ้นมา S ก็ไม่ได้จะลงไป B ก็ไม่ได้ก็คืออยู่กลางๆเนาะมันยังเป็นตัวใหม่อยู่ก็ยังมีคนหยิบจับมาใช้อยู่ก็จัดให้อยู่ใน tier ของ A ไปเลยครับ <laughs> โอเคครับตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านตัวของบาราเต้ช็อกโกแลตนะครับตัวนี้อาจจะ ดูเป็นเหมือนตัว support เพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ว่าจะไม่ support ทุกตัวนะ จะ support แค่แปลว่าธาตุน้ำ ธาตุเดียวกันกับมันเท่านั้นนะทางด้านตัวของบาราเต้เนาะ ตัวของบาราเต้นะครับเป็นธาตุน้ำสายตีไกล สำหรับ ulti ของตัวนี้นะครับก็คือเมื่อบาราเต้ช็อกโกแลตเนี่ยอยู่ในสถานะ ถูกเผาไหม้จะมีการยกเลิกสถานะเผาไหม้เนี่ย 100% จะมีโอกาสนะ 100% ที่จะแปลว่ายกเลิกสถานะเผาไหม้ แล้วก็จะมีการยกเลิกสถานะ เอ้าอันนี้ผมพูดไปในสถานะพอไหมเนี่ยก็แล้วก็อีก อันนะครับก็คือจะมีการเพิ่มอัตรา critical Ranger พรรคพวกนะครับ เฉพาะธาตุน้ำ 20%เป็นเวลา 10 วินาทีนี่เห็นไหมมันจะ support ธาตุน้ำด้วยกันเท่านั้นนะสำหรับธาตุไม้ธาตุไฟมันจะไม่ support นะครับสำหรับตัวของบาราเต้นี้ ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ใน tier ของ SS กันไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ ผมแล้วก็คนอื่นก็เห็นหยิบจับมาใช้อยู่นะครับสำหรับตัวของบาราเต้นี้เนาะ โอเคครับ สำหรับตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านตัวของโคนี่มิโกะเนาะโคนี่มิโกะเป็นทางด้านของตัวรองจาก เดือนอะไรวะมกรากุมภามกรานะครับตัวนี้มาในเดือนของมกราเนาะเป็น ธาตุไฟสายตีไก่กันอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นธาตุไฟเนาะธาตุไฟก็จะ ยังใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะสำหรับธาตุไฟเนาะ ตัวนี้นะครับทักษะที่ 3 ของมันเนาะก็คือเมื่อโคนี่มิโกะอยู่ในสถานะแช่แข็งจะมีโอกาส 100% ที่จะ ยกเลิกสถานะแช่แข็งนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง 50% เป็นเวลา 5 วินาที ตอนนี้ผมก็เห็นคนหยิบจับมาใช้เยอะนะสำหรับไอลีกสนามประลองที่ว่าขึ้นไปอยู่สูงๆตอนนี้ผมเห็นคนจับมาใช้เยอะ ผมเลยจัดให้อยู่ในทางด้านของ tier SS กันไปเลยครับ <laughs> อาจจะมีใครหลายคนแบบว่าดู แตกต่างจากผมนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านตัวของมูลงูเขียวนะครับตัวนี้เป็นทางด้านของ ตัวที่เข้ามาพร้อมกับ ตัวของโคนิมิโกะเนาะเข้ามาในเดือนมกราคมตัวนี้เป็น สายตีไกลนะครับธาตุน้ำตัวของมูลงูเขียวเนาะสำหรับ ulti ของตัวนี้นะครับก็คือหากมูลงูเขียวทำให้ศัตรูหมดสติ หรือว่าติดสถานะใบ้จะมีโอกาส 100% ที่จะเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง 10% ต่อเราศัตรูที่ติดสถานะใบ้1ตัวเป็นเวลา 5 วินาทีตัวนี้เป็นสายโจมตีเนาะ <laughs> ตัวนี้เป็นสายโจมตีผมก็จับมาใช้อยู่นะทางนั้นตัวของมูลงูเขียวนะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับเป็นตัว support ปีใหม่หรือว่าตัวของลีโอนาร์ดรถไฟฤดูหนาวเนาะตัวนี้เข้ามาในช่วงของปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสเนาะ ตัวนี้เป็นธาตุไม้นะครับสายตีไกล หรือว่าเป็นสาย support นะผมดูเป็นสาย support เนาะ สำหรับ ulti ของตัวนี้นะครับก็คือเมื่อพลังชีวิตของตนเอง เหลือน้อยกว่า 100% จะเพิ่มพลังความเร็วในการโจมตีของ Ranger พรรคพวก และคู่หู 30% แล้วก็จะมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% เป็นเวลา 5 วินาทีกันแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวรองนะครับตัวหลักจะเป็นทางด้านตัวของเซลลี่กล่องของขวัญเนาะ ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในทางของ tier ไหนดีวะ tier A ก็แล้วกันครับ เพราะว่าอยู่กลางๆ แล้วก็ลีกสนามประลองผมไม่เห็นคนจะหยิบจับมาใช้ ส่วนมากผมเห็นคนหยิบทางด้านตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรม หยิบมาใช้เยอะกว่า ทางด้านตัวของ ไอ ลีโอนาร์ดรถไฟฤดูหนาวเนาะโอเคครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ เป็นทางด้านตัวของแซลลี่กล่องของขวัญ ตัวนี้เป็นธาตุไฟสายตีไกลกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ตัวนี้ออกมาแรกๆผมว่าดูโหดกว่าทุกตัวนะ หลังจากที่มันออกมาแรกๆแล้วก็ผ่านมา 2-3 เดือน มันก็จะโดน nerf ไปตามระเบียบของมันนะครับ เดี๋ยวมาดู ulti กันบ้าง สำหรับ ulti ของตัวของเซลลี่กล่องของขวัญนะครับ ก็คือเมื่อพลังชีวิตของตนเองเหลือน้อยกว่า 30% จะสำแดงพลังสูงสุด พลังชีวิตของตนเองจะไม่ลดต่ำกว่า 1% เป็นเวลา 5 วินาที ก็ตัวนี้จะเป็นอมตะตัวแรกที่เข้ามาในเกมนะครับ ตัวของเซลลี่กล่องของขวัญเนาะเป็นอมตะ 5 วินาทีก็จะน้อยกว่าตัวของ เมลิโอดัสเดี๋ยวเราดูตัวของเมลิโอดัสสิ้นเดือนไปมันจะโดน nerf ลงจาก 7 วิเหลือ 5 วิเท่า กันกับตัวของเซลลี่ของของขวัญหรือเปล่า แต่ว่าตัวของเซลลี่ของขวัญเนี่ยยังใช้ดีอยู่นะครับ ผมก็เลยจัดให้อยู่ใน tier ของ SS เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมว่ามีคนดูว่าคิวผมหลายคนละทีนี้ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ เป็นทางด้านตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมตัวนี้เข้ามาพร้อมกับเกมแรกๆนะครับ เกมนี้เปิดตัว มาก็จะมีทั้งตัวของเจสสิก้ากับบาวน้ำแข็งเนาะที่แบบว่าให้เลือกเป็นตัวเอกของเรื่องไม่ใช่ดิเป็นตัวเอกของเดือนนั้นๆเดือนที่ว่าเปิดเกมมาแรกๆเนาะ ตัวนี้เป็นสาย support นะครับแล้วก็เป็นสาย damage ไปในตัวด้วย ตัวนี้ผมให้จัดอยู่ใน tier ของ SS เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ยังไม่ตก tier เนาะตัวนี้ครอง tier SS มาตลอด ทั้งแนวเลย ก็คือ ulti ของตัวนี้นะครับจะ เป็นแบบว่าขณะที่ได้รับ barrier คุ้มครองตนเองจะเพิ่มพลังโจมตี 20% และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% เป็นเวลา 5 วินาทีกันเลยทีเดียว ตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรม ตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมเนี่ยครับเป็นธาตุไม้เนาะสายตีไกลโอเคครับ <laughs> ตัวนี้จัดให้อยู่ tier SS นะ ผมพูดไปยังพูดไปละ แล้วก็ตัวต่อมานะครับเป็นคู่รองของตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมนั่นก็คือตัวของบาวราชาน้ำแข็งนะครับตัวนี้เป็นธาตุน้ำสายตีไกลเนาะ ทางนั้นตัวของบาวน้ำแข็ง เดี๋ยวมาดูทักษะของตัวนี้กันบ้างนะครับ ทักษะของตัวของราชาบาวน้ำแข็งนะครับ ก็คือหากบาวน้ำแข็ง ทำให้ศัตรูหมดสติ จะเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง 30% แล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิต 10% เป็นเวลา 5 วินาทีตัวนี้เป็น ตัวที่ว่าคนจะหยิบจับมาใช้กันเยอะนะสำหรับลีกสูงๆเขาผมเห็น คนหยิบจับมาใช้เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้ศัตรูหมดสติเนาะ ตัวนี้ผมก็เลยจัดให้อยู่ในทางด้านของ tier SS กันไปเลยครับคนดูจะเพิ่งคิวผมนะในทางด้านของ reaction ของผมเนาะ <laughs> โอเคครับตัวนี้เป็นตัวของ SS เนาะก็จัดให้อยู่ใน tier SS ถูกละเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำเอาไป combo กับบาราเต้ก็ได้บาราเต้มันเป็นตัว support ธาตุน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านของ โคนี่นักประลองดาบเนาะตัวนี้เป็นสายตีไกลกันอีกแล้วเป็นธาตุไฟ สำหรับทักษะหรือว่าความสามารถของตัวนี้นะครับก็คือเมื่อโคนี่นักประลองดาบใช้ทักษะจะมีโอกาส 100% ที่จะทำให้พลังโจมตีของตนเอง 30% แล้วก็จะมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 50% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับสำหรับตัวของ โคนี่นักประลองดาบตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในทางด้านของ tier A นะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นตัวไปว่าเข้ามาในเกมไม่รู้ว่าทางตัวเกมจับเข้ามาจับเข้ามาจับเข้ามาพอมีตัวละครให้คนเล่นกันเนาะทางด้านตัวของ โคนี่นักประลองดาบนี้ โอเคครับสำหรับตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นทางด้านตัวของโคนี่แชมเปญนะครับตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีของเกมนะครับใครเข้ามาเล่นแรกๆก็จะมีทางตัวของเซรีแชมเปญนี่แหละโคนี่แชมเปญ <laughs> ตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำสายตีไกล แล้วก็ ulti ของตัวนี้นะครับก็คือเมื่อโคนี่แชมเปญ ใช้ทักษะ แล้วก็จะมีโอกาส 100% ที่จะ เพิ่มพลังโจมตีของตนเอง 35% เป็นเวลา 5 วินาที สำหรับตัวนี้คน หรือว่าผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ายังไม่มีตัวละครจับเล่นผมแนะนำนะครับให้จับตัวนี้มาเล่นทางด้านตัวของโคนี่แชมเปญ หรือว่าใครเจอปัญหาที่ว่าเจอหรือว่าตัวละครของคนอื่นเนี่ยมันถึกๆตียังไงก็ไม่เข้าผมแนะนำทางด้านตัวของโคนี่แชมเปญแล้วก็ใส่ทางด้านของการ์ดแทงทะลุเข้าไปนะครับหรือว่าจะจับเอาไปเล่นคู่กับบาราเต้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำเหมือนกันเนาะ เพราะว่าทางด้านตัวของโคนี่ตัวนี้มันมี คล้ายๆกับเหมือนจะมีการเจาะเกราะนะพลัง ป้องกันของศัตรูเรนเจอร์พรรคพวก จะมีการเพิ่มพลังเจาะเกราะ <laughs> โอเคครับสำหรับทางด้านของโคนี่แชมเปญนี้ผมจัดให้อยู่ในท่าของ tier SS กันไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันน่าจะติด beta ผมเจอตัวนี้ทีไรอ่ะผมขอยอมแพ้ครับผมรีหาตัวใหม่เลย โอเคครับ เดี๋ยวตัวต่อมานะครับ เป็นทางด้านของเซลลี่ดาร์คฮีโร่นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุไม้เนาะสายตีไกล แล้วก็ความสามารถหรือว่าทักษะของตัวนี้นะครับ ก็จะมีการ โจมตี ทั้งหมดของเซลลี่ดาร์คฮีโร่เนี่ย จะมีการสร้างความเสียหาย 30% แก่ศัตรูที่อยู่ในสถานะหมดสติ ตัวนี้เอาไปเล่นคู่กับทางด้านตัวของบาวน้ำแข็งได้นะครับ ทางด้านตัวของเซลลี่ดาร์คฮีโร่ ตัวนี้เอาไปอยู่ในทางด้านของ tier A กันแล้วกันนะครับตัวนี้ สำหรับลีกสูงๆผมไม่เห็นคนเล่นนะ ผมไม่เห็นคนจับมาเล่นสักเท่าไหร่ โอเคครับ tier ต่อมานะครับ เป็นทางด้านของ tier เจมดาร์คฮีโร่ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในทางของ tier ไหนเดีย tier E A ก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่าทางด้านตัวของเนี่ยมันจะมีการ เมื่อโจมตี ติด critical แล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตของตนเองครับตัวนี้มันไม่ support เพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่ ผมก็เลยจัดให้อยู่ในทางของ tier A เนาะสำหรับ เจมส์ดาร์คฮีโร่เป็นธาตุน้ำสายตีไกลนะครับสำหรับตัวนี้โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันบ้างนะ สำหรับมูนดาร์คฮีโร่เนี่ยผม ไม่ค่อยเห็นคนจับมาเล่นนะทางด้านของลีกสูงๆ สำหรับมูนดาร์คฮีโร่นะครับเป็นธาตุไฟสายตีไกลนะครับ แล้วก็ทักษะของตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อพลังชีวิตของมูนดาร์คฮีโร่เหลือน้อยกว่า 50% จะ เพิ่มการหลบหลีกของตนเอง 50% แล้วก็จะมีการ สร้าง barrier ดูดซับความเสียหายเทียบเท่า 50% ของพลังชีวิต เป็นเวลา 5 วินาทีตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับทางด้านตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมเนาะเพราะว่ามันจะมี barrier เหมือนกันดูดซับความเสียหาย ตอนนี้ผมก็เลยจัดให้อยู่ในด้านของ tier A กันเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนจับมาเล่นเนาะแล้วก็ตัวนี้มันจะมีพิษด้วยนะมี ทักษะพิษด้วย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อมานะครับ ตัวของมูลลดน้ำหนักโอเคครับ จัดให้อยู่ในทางของ tier B ตัวนี้ติด top B มานานละ ทักษะของตัวของมูนดาร์กนะครับ ก็คือเมื่อมูลลดน้ำหนัก เอา <laughs> ผมพูดมูนดาร์กเหรอขอโทษนะครับ มันต้องเป็นมูลลดน้ำหนักเนาะสำหรับตัวของมูลลดน้ำหนักเนี่ย เมื่อมูลลดน้ำหนักใช้ทักษะจะมีโอกาส 100% ที่จะ เพิ่มพลังป้องกันของคู่หูฝ่ายพรรคพวกนะครับ เป็นเวลา 5 วินาทีแล้วก็เป็น อะไรล่ะ 40% คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 40% เนาะโอ้ลิ้นพันละ <laughs> ตัวนี้จัดให้อยู่ tier B นะครับสำหรับทางเจ้าของมูล ลดน้ำหนัก เฮ้ยเหนื่อย <laughs> ตัวของมูลลดน้ำหนักเนี่ยเป็นธาตุไม้นะครับสายตีไก่ นานๆทีจะเห็นคนจับมาเล่นเนาะสำหรับตัวของมูลลดน้ำหนัก โอเคครับสำหรับตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านของธาตุน้ำสายตีไข่สายตีไก่ตัวของเซลลี่ออกกำลังกายนะครับ ทักษะของตัวของเซลลี่ออกกำลังกายนะครับก็คือจะใช้ทักษะ แล้วก็จะมีโอกาส 70% ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตของคู่หู ฝ่ายพรรคพวก 30% ตัวนี้จะเป็นสายฟื้นฟู พลังของคู่หูเนาะคู่หูก็เป็น3ตัวที่เราสุ่มได้นั่นแหละ ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในด้านของ tier A นะครับยังไม่ดีมากสักเท่าไหร่นานๆทีจะเห็นคนจับหยิบมาใช้ในทางด้านของ ลีกสนามประลองเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวตัวต่อมา เป็นทางด้านของ ไอ้บอส ออกกำลังกายนะครับตัวนี้จะมีความสามารถ เมื่อบอสออกกำลังกายทำให้ศัตรูหมดสติ จะเพิ่มอัตรา critical ของตนเอง 10% แล้วก็จะมีการเพิ่มความเสียหาย critical 10% เป็นเวลา 5 วินาทีตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะสำหรับตัวของบอส แล้วก็มันจะมีไอ้ทักษะ โจมตี2ครั้งของมันด้วยนะหมายว่าจะโจมตีครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งที่2จะโจมตีต่อมา <laughs> ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในหน้าของ tier A นะครับสำหรับตัวของบอสธาตุไฟสายตีไกลเนาะ เหนื่อยละสำหรับตัวต่อมานะครับตัวของมุงอัปลักษณ์ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในทางตัวของ ไอ อะไรวะ tier ไหนดีล่ะคนดู tier A ก็ได้ครับสำหรับตัวของมุงอัปลักษณ์เนาะ สำหรับตัวของมุงอัปลักษณ์เนี่ยเป็นธาตุไม้สายตีไกลนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีการ stun 3 วินาทีก็คือจะทุ่มหินแล้วก็ตัว ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเด้งขึ้นเนาะแล้วก็จะถูก stun ไป3วิ สำหรับ ulti ของตัวนี้นะครับก็คือจะมีการ เพิ่มความเสียหายของตัวนี้ เพิ่มความเสียหายจาก critical ของตนเอง30% เป็นเวลา5วินาทีทุกๆ20วินาทีนะ สำหรับตัวของมงอัปลักษณ์ แล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวของแยมสตรอเบอรี่ตัวนี้ผม คิดว่า จะจัดให้มันอยู่ในทางด้านของ tier B นะครับสำหรับตัวของแยมอันนี้ตัวนี้ผมจับมาเล่นตัวแรกๆของเกมเลยนะผมจับตัวของ เอ็ดเวิร์ดแยมสตรอเบอรี่ตัวนี้มาเลยนะ ตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับสายตีไกลสำหรับทักษะของตัวนี้นะครับก็คือเมื่อเอ็ดเวิร์ดแยมสตรอเบอรี่ ใช้ทักษะจะเพิ่มพลังโจมตีของเรนเจอร์พรรคพวก และคู่หูนะครับ 10% เป็นเวลา 5 วินาทีเนาะสำหรับทักษะความสามารถของตัวนี้ตัวของแจมเอ็ดเวิร์ด ก็จัดให้อยู่ใน tier B กันไปเลย โอเค เดี๋ยวมาดู tier ต่อมา tier ตัวของบาวนักบูนะครับบาวนักบูนี้ใช้ดีแต่ว่าใช้ดีแต่ stage แรกๆครับ พอ stage หลังๆก็เริ่มใช้ไม่ได้ละต้องอัพให้มันเลื่อนขั้นไปที่ขั้นเลเวล3เลเวล4ถึงจะใช้ได้ดีนะ จากประสบการณ์ที่เคยเล่นตัวของบาวนักบูนี่มา แล้วก็ จากลีกสูงๆผมไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็นเขาจับมาเล่น เพราะว่ามันมีตัวละครใหม่ที่ว่าใช้ดีกว่านี้อยู่ แต่ก็อาจจะมีบางเดือนที่จับมาเล่นได้เนาะ สำหรับตัวของบาวนักบูนี้เป็นธาตุน้ำสายตีไกลนะครับ แล้วก็ทักษะของตัวนี้นะครับก็คือ เมื่อบาวนักบูใช้ทักษะ จะเพิ่มการหลบหลีกของเรนเจอร์พรรคพวกนะครับ และคู่หู 20% เป็นเวลา 5 วินาที ตัวนี้ก็จัดให้อยู่ในด้านของ tier S นะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อมาเลย เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> สำหรับตัวของเดนนิสรถเข็นแตงโมครับ ผมจัดให้อยู่ในด้านของ tier F นะครับ ไม่ควรจับปั้นมาเล่นเลย เพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวของ เดนนิสรถเข็นแตงโม เป็นธาตุไม้สายตีไกลสำหรับทักษะของตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อเดนนิส รถเข็นแตงโมใช้ทักษะจะ มีโอกาส 100% ที่จะเพิ่มอัตรา critical ของตนเอง 10% เป็นเวลา 5 วินาที ผมก็เลยจัดให้มาอยู่ในหน้าของ tier F กันไปเลยไม่ควรจับปั้น หรือว่าจับมาเล่นเนาะสำหรับตัวของเดนนิสรถเข็นแตงโม โอเคครับ เดี๋ยวดูตัวไปตัวต่อไปเป็นทางด้านตัวของ อะไรเซลลี่รถเข็นเด็กสำหรับทางด้านตัวของเซลลี่รถเข็นเด็กนี้เป็นธาตุไฟสายตีไกลนะครับสำหรับตัวนี้ผมเห็นคนจับมาเล่นเยอะนะสำหรับลีกสนามประลองหรือว่าลีก อะไรว่าที่ว่าสูงๆนะผมเห็นคนจับมาเล่นเยอะนะแต่ว่า น่าจะเล่นยากขึ้นนิดนึงนะสำหรับทางด้านของ ไอเซลลี่รถเข็นเด็กเพราะว่ามันมีทางด้านตัวของบาลาเต้เนาะ เข้ามาเป็นตัวแก้ทาง ว่าตัวนี้มันจะมีทักษะที่แบบว่าเผาไหม้ทางด้านตัวของบาลาเต้มันจะมีทักษะยกเลิกการเผาไหม้ <laughs> มันก็จะสวนทางกันนิดนึง สำหรับทักษะของตัวนี้นะครับก็คือสร้างความเสียหาย 35% เมื่อพลังโจมตีศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากไฟก็คือจะเป็นการเผาไหม้นั่นเองจากไฟเนาะตอนนี้ผมจัดให้อยู่ในด้านของ tier SS นะครับ เพราะว่า บางที คนไม่มีทางตัวของบาลาเต้เขาก็ สู้ทางด้านตัวของไอ ซารี่รถเข็นเด็กนี้ไม่ได้เนาะผมก็เลยจัดให้อยู่ในท่าของ tier SS กันไปเลยครับ โอเคครับ หมดกันไปละสำหรับตัวละคร SS ในการจัด tier ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาจัด tier S เฉยๆกันบ้างเนาะโอเคครับ ฮ่าเหนื่อยละ <laughs> เดี๋ยวขอพักเอาแรงก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ stage ที่570แล้วนะ เฮ้ยแล้วจะทำอะไรดีเนี่ยโอเคครับ งั้นไม่มีอะไรจะทำแล้ว ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ